โอเค สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับวันนี้กับผม Tano_Shi เองนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม badbusiness <coughs> badbusiness ใช่ไม่นะน่าจะอ่านอย่างนี้นะ ถ้าจะไม่ผิด เปิดมา2 part แล้วแม่งก็ยังอ่านไม่ออกเหมือนเดิม โอเค ซึ่งครั้งนี้ก็จะเล่นเหมือนครั้งที่แล้ว ก็คือว่าเลือกปืน อย่างแรกคือเลือกปืน ผมชอบเล่นปืนแหละ ก็เล่นเลย yeah คือการเล่นเลยถูกป่ะจับปืนก็ต้องเล่นเลยเนาะ แบบแล้วเนี่ย <coughs> ตอนนี้เวลาที่ผมอัดก็ประมาณเท่าไหร่วะ เวลา2 ทุ่ม เอ้ย 3 ทุ่มดิ 3 ทุ่ม 54จะ 4 ทุ่มแล้ว ก็ประมาณ 4 ทุ่มมาแหละ อุ้ย ไม่ว่าจะมาอีกกี่เท่าไหร่ก็ยังกากอยู่ดี นี่คือสิ่งที่ผมเป็น แน่นอน โอเค ไปวิดีโอ วางระเบิดไปแล้ว เอ้ย ระเบิดตัวเองด้วย โอ้ว้าว เท่จริงๆ นี่ไง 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 เห็นยัง เห็นยัง เห็นไหม เห็นไหม กาด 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 ฉันมาแล้วสู่โลกใบนี้ สุดหมด เฮ้ย ทำไมวะ อ่ะ ค่อนข้างแย่ แย่มาก เป็นโคตรเท่เลย อะไรคือการที่วิ่งไปติดประตูแล้วก็ตาย สุดยอดมากในการที่วิ่งติดประตูแล้วตายเนี่ย แค่ทำแบบคนโง่ๆคนหนึ่งอะ นี่ชื่อ Tano_Shi การกระทำนั้นเกิดขึ้นกับ Tano_Shi เองยังไง จะเกิดขึ้นกับ Tano_Shi เองยังไงล่ะ แม่จะตายแล้ว แม่จะตายแล้ว อีจุ๊บ นี่ฉันเก่ง มั้ง ไม่รู้เหมือนกัน แค่เดามั่ว จะกลัวทำไมเล่าวิ่งไปเลย แล้วเข้าห้องไปเลย ติด ติด เดี๋ยวติด ติด ตายหนึ่ง อย่า ชนะพวกผมสินะ คนมันเก่งอะครับ <laughs> อ้าว ทำไมทุกคนยืนนิ่งอะ อ้าว ทำไมทุกคนยืนนิ่งวะ อ๋อ น่าจะอยู่โหมด อ๋อ นี่มาโหมดสร้าง เปลี่ยนปืนดีกว่า อันนี้เหรอ อันนี้มันน่าจะตั้งค่าได้นะ อยากให้มันมีแบบ เดี๋ยวดิ อยากให้มีสโคปอะ ต้องใช้ไง เอาตัวเวล2ก่อนนะ น่าจะต้องเวล2 เวล3ดิ น่าจะต้องเวล3ก่อนนะ ใช่ งั้นก็เอามาเล่นดีกว่า ลูกซอง โอ้แบบนี้อีกแล้ว แมปนินจา <laughs> แบบนินจามันเป็นแบบ roblox เกมสมจริงไงเกมวิ่งบนน้ำได้ <laughs> เกมสมจริงมากๆเลยเว้ยวิ่งบนน้ำไปด้วย ฉันกำลังมาหาแล้วเพื่อน โอ้ เศร้าจัง <laughs> โอ้ ชีวิตนี่มันน่าเศร้าเนาะสู้ใครเขาไม่ได้ เฮ้ย สู้ใครเขาก็ไม่ได้ชีวิตโอ้ โอ้ยังไม่ทันทำอะไรหนูก็โดนยิงแล้ว ชีวิต ตายภูมิใจจริงๆฆ่าเขาได้เนี่ย เป็นที่โคตรภูมิใจเลยจริงๆนะ การฆ่าเขาได้เป็นที่โคตรภูมิใจเลยโอ้อะไรยิงอะไรกันน่ะแล้วใครทักอะไรมาเนี่ย ไอ้ระเบิด คือฆ่ามึงอยู่ด้านล่างใช่ไหมเฮ้ย โอ้ย <laughs> ไม่ได้หัวร้อนเลย จริงๆนะ มันไม่ใช่การหัวร้อน มันแค่คำพูด ใช่มันคืออวัยวะเพศ โอ้ย หนูเป็นปืนก็ได้ <laughs> หนูเป็นปืนก็ได้ ไม่ได้เปก็สอกงอนแล้ว ไม่ได้แล้วสอกงอนงอนสอกแม่ง อะไรโอ้ย อะไรอ่ะ วิ่งแล้วไม่อยู่แล้วงาน อ้า เฮ้อเศร้าจริงๆเลย ทำไมเขาเล่นเก่งกันจังนะแล้วใครทักมาเยอะ โอ้โอ้ใจเย็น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 เย็นโอ้โอ้ โอ้ โอเคมาแล้ว มีคนทักมาอยู่ก็กลายเป็นดาราไม่รู้ เพียงแค่คนทักมาหนึ่งคนก็กลายเป็นดาราแต่แล้วโคตรเท่เลย โอ้ย ทักมาอีกแล้วทักมาตั้งไหนเนี่ย อะไรเนี่ยไอ้ฮานี่ใครเนี่ยอ๋ออ๋อติดบั๊ก <laughs> เกมดี เกมดี มันก็คือมันคือเกมดีใช่ไหมแม่งยืนบั๊กเลยใช่ไหม จ้าเอาทีมเองดีกว่า จริงทีมตัวเองใช่ สมองไปหมดแล้ว ไหนอ่ะไม่มีคนเลยเนาะอยากฆ่าคนนะอยากเฮ้ย เมื่อกี้คืออะไร เราต้องเอาปืนไปสู้เขา อย่า โคตรเท่ โอ้ย ขอโทษ ที่กาก โอเคกลับมาอีกแล้ว รู้สึกเหนื่อยแบบ เครียด เครียดนะเวลาแบบเราอัดคลิปอะไรอย่างเงี้ยแล้วมีคนทักมาโดยที่เราแบบ ไม่ได้นัดหมายอะไรเงี้ย เราก็รู้สึกว่าเราเหมือนเป็นดารา ทั้งที่เราไม่ใช่ดาราเข้าใจความรู้สึกปะ เราจะหาคนเมื่อกี้นะครับ ตายโคตรเท่ โอ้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  โอเคมาต่อเลย ต่อเนื่องแม่งอ้าจังเจ้า เออ โอ้ยทักแล้วก็ต้องพิมพ์ภาษาไทย โอ้ยอยู่ไหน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 อ้า แม่งเฮ้ย แทงแม่งเลย มาหามึงแล้ว ไปหมดเลย มาหามึงแล้วจ้า โอ้ยตายแล้ว โอ้ยเป็นการอัดคลิปที่ต้องตอบไป <laughs> เป็นการอัด โอ้ย เป็นการอัดคลิปที่แบบ พิมพ์ไปตอบไปเอาชีวิต โอ้ย คาวาอี้ <laughs> คาวาอี้จริงเลย มาแล้วมา ไม่กลัวนะจะบอกให้มาดิ โอ้ยจะเก่งไปไหนแล้วจะเก่งไปไหนแล้วจะเก่งไปไหนแล้ว รู้ไหมก็แบบฉันก็กลัวเหมือนกันนะเวลาฉันแพ้น่ะ บางทีฉันก็กลัวเวลาฉันแพ้นะ โอ้ย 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 เครียดว่ะแม่งเอ้ย โอ้ย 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 เต็มไปหมดเลย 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 โอ้ย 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 นี่ก็ทัก โอ้ย อัดคลิปก็ต้องอัด โอ้ย ชีวิต โอ้ย ทักจังเลย โอ้แม่เจ้า ว้าว โอ้ no รู้สึกดีใจที่มีคนทักมา ก็ผมไม่มีเพื่อนเลยครับ ผมไม่มีอะไรดีหรอกครับ บ่นอะไรก็ไม่รู้ชีวิตปัญญาอ่อนไร้สาระทุเรศโง่เต่า เฮ้ย อะไรบินมา เมื่อกี้ผมเห็นอะไรไม่รู้อะมันเป็นอุบัติเหตุที่แบบไม่ควรเกิดขึ้นแล้วเกิดไปแล้วเฮ้ยไล่แทงไล่แทงเฮ้ย ไล่แทงผู้หญิง ข้าคือคนที่ไล่แทงผู้หญิงโคตรเท่ ไล่แทงผู้หญิง โอ้ยคำพูดทุเรศเนาะ คำพูดทุเรศแต่ก็ไม่รู้ไล่แทงผู้หญิง ไปไปไล่แทงผู้หญิง <laughs> ไล่แทงผู้หญิงกันเถอะ โอ้ย อุ้ย ขึ้นเต็มเบ้าตาเลย เห็นใช่ไหม โอ้ยนี่ก็ทักไม่หยุดเลยปะโถเว้ย โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมมาด้วยนะครับผม จำไว้ว่าเพียงแค่หนึ่งไลค์ก็เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปกันแล้วนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ